สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการยืนยันสิทธิ์ การยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามกฎหมายใหม่ ระเบียบใหม่ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีผลบังคับใช้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 หลายๆ ท่านก็สอบถาม ผอ.น้อยมาว่าการยืนยันสิทธิ์ต้องไปยืนยันที่ไหนค่ะ แล้วมีเอกสารอะไรบ้างนะคะ การยืนยันสิทธิ์เพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามกฎหมายใหม่ล่าสุดค่ะ ท่านผู้มีสิทธิ์ค่ะ ทุกท่านค่ะ ช่วงนี้ท้องถิ่นอำนวยความสะดวก อำนวยความสะดวกในการแจ้งไปยังผู้มีสิทธิ์ค่ะ แจ้งไปยังผู้มีสิทธิ์ค่ะ ซึ่งรายชื่อได้มาจากสำนักทะเบียนราษฎร์นะจ๊ะค่ะ ก็จะแจ้งไปยังท่านผู้มีสิทธิ์โดยตรงและผ่านผู้นำหมู่บ้านนะจ๊ะค่ะ เอกสารหลักฐาน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปยืนยันสิทธิ์นะจ๊ะ ถ้าท่านได้รับแจ้ง ถ้าท่านได้รับแจ้งเอกสารหลักฐาน หรือท่านใดที่พลาดในการรับแจ้ง กับปล่อยให้ตัวเอง 60 แล้วยังไม่มาขึ้นทะเบียนไม่ทันรอบในปีงบประมาณ 2565 นะจ๊ะค่ะ ที่ขึ้นทะเบียนไว้ในช่วงปีงบประมาณ 2566 ค่ะ ที่ผ่านมานะจ๊ะค่ะ ก็ยืนยันสิทธิ์ตามระเบียบใหม่กันเลยค่ะ ยืนยันได้ตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 ถึงเดือนธันวาคม 2567 ค่ะ มกราถึงเดือนธันวาคม 2567 สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 นะจ๊ะค่ะ ก็เอกสารหลักฐาน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางท่านค่ะ บางท่านค่ะ ไม่ไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีค่ะ ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะ ก็เอกสารตามที่ ผอ.น้อยได้นำเรียนประชาสัมพันธ์ กรณีไปด้วยตนเองไม่ได้ การยืนยันสิทธิ์นะจ๊ะค่ะ ต้องไปที่ท่านมีรายชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีรายชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านค่ะ ก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็น อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขตนะจ๊ะค่ะ กรณีไปด้วยตนเองไม่ได้ทำอย่างไร ใช้หนังสือมอบอำนาจ ค่ะ หนังสือมอบอำนาจจะโหลดจากอินเทอร์เน็ต หรือจะซื้อแถวร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้นะจ๊ะ ลงนามตรงที่ผู้มอบอำนาจ ส่วนผู้รับมอบอำนาจค่ะ ท่านจะให้ใครก็ได้ที่สะดวกอยู่ที่ทางบ้านนะจ๊ะ ญาติพี่น้องค่ะ ญาติพี่น้องที่สะดวกที่จะไปยืนยันสิทธิ์แทนท่านค่ะ ที่อยู่ทางบ้านค่ะ ก็เซ็นลงนามตรงผู้รับมอบอำนาจ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องแนบไปค่ะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าสมุดบัญชีที่เป็นชื่อของท่านนะจ๊ะ รับรองเอกสารสำเนาถูกต้องทั้งหมดส่งไปรษณีย์ค่ะ ไปให้ญาติที่อยู่ทางบ้านที่สะดวก ให้ไปยืนยันสิทธิ์ได้ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนธันวาคม 2567 นะจ๊ะ สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2508 ซึ่งท้องถิ่นเอง ไม่ว่าจะเป็น อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขตค่ะ ก็จะเปิดให้มีการยืนยันสิทธิ์ในช่วงนั้นค่ะ ในเดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมของทุกปีนะจ๊ะ ของทุกปี สำหรับปีนี้ค่ะ ปีนี้เองค่ะ ก็จะเปิดตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคม 2567 เพราะฉะนั้นช่วงนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ทุกแห่งนะจ๊ะ ทุกแห่งอยู่ในระหว่างการอำนวยความสะดวก แจ้งไปยังผู้มีสิทธิ์ค่ะ แจ้งไปยังผู้มีสิทธิ์ค่ะ สำหรับท่านตามที่ ผอ.น้อยได้นำเรียนก็คือพลาดในการขึ้นทะเบียนในช่วงปีงบประมาณ 2566 ค่ะ ก็ไม่เป็นไร ไปยืนยันสิทธิ์ตามห้วงดังกล่าวนะคะ ได้พร้อมกันเลยนะจ๊ะ ได้พร้อมกันเลยนะจ๊ะ ยังใช้ระเบียบเดิมอยู่ค่ะ สำหรับคุณสมบัติตามข้อ 6 วงเล็บ 4 นะจ๊ะ ระเบียบใหม่นี้ก็คือต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้ หรือไม่มีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพนะจ๊ะ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนด แต่ช่วงนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่มีการกำหนดแต่อย่างใด ยังใช้คุณสมบัติเดิมไปพลางก่อนจ้ะ ก็คือต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆ ท่านที่สอบถามมา โดยที่ท่านหลายๆ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ ไม่สะดวกที่จะไปยืนยันสิทธิ์ในห้วงเวลาดังกล่าว ใบมอบอำนาจนะจ๊ะ หนังสือมอบอำนาจค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ผ่านคอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ